ประจำปีนะคะ เข้ามานี่ลูกเข้ามาใกล้ๆ โอ้ ดวงจำปา จำปาของข้านี่เอ๋ยยามเมื่อได้ทรงเสยหอมเอ่ยกินหวนยั่วยวนใจ เก็บเจ้าจำปา เพื่อมา ห้อยเป็นมาลัย โอสานอบน้อมกราบไหว้ ด้วยดวงใจสำนึกใน พระคุณ บรรพชนผู้สร้างเมือง สร้างเมืององค์เมืองจำพูน รำลึกคุณบ่มีสูญบ่เสื่อมบ่คลายจากใจ ไปไหน ลูกหลานของข้า น้อมบูชาเคารพแนบใจ ขอพรคุ้มครองกายใจ คุ้มครองไทยให้อยู่ดีห่มเย็น ฟ้อนถวยฟ้อนถวยเอาไว้ก่อนเป็นตาอ่อนสอนน่าสะอ่อนแท่นา ฟ้อนมาลัยจำปา บวงสรวงบูชาวิญญาณปู่ย่าตายายจงปกปักจงปกปักรักษาลูกหลานคนอาสาวกาฬสินธุ์ ให้สุขในแผ่นดินเมืองกาฬสินธุ์ถิ่นอีสานบ้านเฮา ฟ้อนถวยฟ้อนถวยถวายก่อนเป็นตา อ่อนสอนน่าสะอ่อนแท้นา ฟ้อนมาลัยจำปา บวงสรวงบูชาวิญญาณปู่ย่าตายายจงปกปักจงปกปักรักษาลูกหลานทั่วหน้าสาวกาฬสินธุ์ ให้สุขในแผ่นดิน เมืองกาฬสินธุ์ถิ่นอีสานบ้านเฮา ก็จะติดตามด้วยบทเพลงเบิ่งกาฬสินธุ์นะคะ มาเบิ่งกาฬสินธุ์ว่าเฮามีหยังแหน่ เอา ช่วงท้ายค่ะเบิ่งกาฬสินธุ์ค่ะ ต้องขึ้นแค้นต้องส่งเสียงน้อยกำเกียง กำเกียงสิออกท่าว่าแขนคือจังยงลำแพง แอนระบำโอยรำฟอนเอ
ยังไม่เห็น
เชิญมาเบิ่งโป่งลางนางไห้คนสาวผู้ไทยผู้งามหลาย ไม่แพ้ว่าวิจิตรามากมี ไม่แพ้ว่างามวิจิตรามากมีเจ้ากาฬสินธุ์หาเสวยผู้ มาเบิ่งปะทาทาลำวาวบนไดโนเสาร์สัตว์โลกโบราณยุคดึกดำบรรพ์แต่เก่าก่อนกาลยุคดึกดำบรรพ์แต่เก่าก่อนกาลฟอสซิลโบราณอยู่มานานนับล้านปี มาไหว้ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองให้รุ่งเรืองจนมาถึงวันนี้พ่อโสภมิตรและบรรพชนคนดี พ่อโสภมิตรและบรรพชนคนดีชาวกาฬสินธุ์เฮานี้น้อมเคารพบูชา ขอเชิญพ่อลุงแม่ป้า มากาฬสินธุ์สักที วัฒนธรรมงามล้ำประเพณี วัฒนธรรมงามล้ำประเพณีขอเชิญน้องพี่แวะมายามกันจัง หน่อย เชิญมาถ่ายมากายมาแว เชิญมาถ่ายมากายมาแวกาฬสินธุ์ถิ่นกัน นี่แม่อุดม สมพื้นผ้าไหมแพ้ว่ากะงามพอ สมพื้นผ้าไหมแพ้ว่ากะงามพอเสียงโปงลางไม่กอง ไม่กองขึ้นแค้นกองส่งเสียงน้อยกำเกียง กำเกียงสิออกท่าว่าแขนคือกันคงลำแพง แอนระบำหวยรำอ่อนเอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีพอขอบคุณอีพอนะคะ ขอบคุณลูกๆนะคะ บทเพลงที่ได้ขับร้องไปเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นบทเพลงของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งคุณจิมได้ประพันธ์ไว้เพื่อชาวกาฬสินธุ์ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาก่อนนะพ่อเนาะค่ะ เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ ยางจับแป๊บ เดี๋ยว ยางแป๊บ